รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอะจากยังแฮปปี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์นะครับรายการ Edutainment Variety นะครับที่มีทั้งความสนุกนะครับและสาระดีๆนะครับที่จะพาพี่ๆวัยเก๋านะไปท่องโลกออนไลน์ได้อย่างรู้เท่าทันครับผมช่วงแรกพบกับช่วงศัพท์เก๋าวันละคำนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่า mention นะครับ mention นั้นคืออะไรเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันนะครับ ช่วงสองนะครับช่วงสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับวันนี้จะพาพี่ๆไปเรียนรู้การสร้างกลุ่มไลน์กันช่วงสามคือช่วงถามได้ตอบโดนนะครับพี่ๆเคยไหมครับที่เพื่อนๆเนี่ยชอบส่งวิธีรักษาโรคมะเร็งมาให้ในไลน์แล้วเราเนี่ยควรจะส่งต่อดีไหมนะครับเดี๋ยวไปพบกับคำตอบกันนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าเกิดพร้อมแล้วอย่าลืมเปิดมือถือต่อเน็ตแล้วก็ท่องโลกออนไลน์ไปพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์จากยังแฮปปี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของศัพท์เก๋าวันละคำครับ ช่วงที่จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับโลกโซเชียล และคำศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะชวนพี่ๆค้นลึกไปถึงที่มาความหมาย และวิธีการใช้แบบลงลึกกันไปเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นคำว่า mention พี่ๆหลายคนนะครับน่าจะเคยเห็นเครื่องหมายแบบนี้ตามด้วยชื่อเพื่อนในไลน์กันนะครับ ซึ่งเครื่องหมาย at นี้ออกเสียงแบบชัดๆว่า at sign หรือเรามักเรียกกันสั้นๆกันว่า at ซึ่งแปลเป็นไทยตรงๆว่าที่อยู่ครับ ในยุคโซเชียลมีเดียนะครับ ทั้ง Facebook ไลน์ Twitter เครื่องหมาย at ก็ถูกนำมาใช้เวลาที่เราพิมพ์ at ตามด้วยชื่อ ไลน์ ของเพื่อน หรือพิมพ์ at ตามด้วยชื่อ Facebook ของเพื่อน ก็จะเป็นการแท็กชื่อเพื่อนโดยตรงครับ วิธีการนี้นะครับ เราเรียกกันว่า mention ออกเสียงชัดๆว่า mention เรียกง่ายๆว่าเป็นการเรียกหาเพื่อน หรือแท็กหากันในกลุ่มนั่นเองครับ แล้วพี่ๆสงสัยไหมครับว่า mention เนี่ยเหมาะกับการใช้ตอนไหน มันเหมาะกับการคุยเป็นกลุ่มครับที่มีสมาชิกมากกว่าสองคนขึ้นไปครับ เพราะว่าคนที่พี่ๆจะคุยด้วยเขาจะรู้ทันทีว่ากำลังคุยกับเขาอยู่นะ อย่างเช่นเวลาพี่ๆอยากคุยกับเพื่อนที่ชื่อไลน์ว่าสุขใจ ก็เพียงแค่ใส่แอด ข้างหน้าเป็นแอดสุขใจ อย่างเช่นแอดสุขใจ กินข้าวหรือยังไลน์ก็จะแจ้งเตือนให้สุขใจ รู้ว่าพี่ๆเนี่ยอยากคุยด้วยทันทีเลยครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ลองใช้ mention กันนะครับ เพื่อนๆจะได้ตอบข้อความของพี่ๆได้ไม่มีพลาดแน่นอนครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับศัพท์เก๋าวันละคำจะเป็นคำว่าอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะณดาจากยังแฮปปี้นะคะ และนี่ก็คือช่วงที่สองของรายการของเราค่ะ กับช่วงที่มีชื่อว่าสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปค่ะ แค่ชื่อช่วงก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะในช่วงนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิควิธีการกลเม็ดเด็ดพราวในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับพี่ๆได้เป็นวัยเก๋า สี่จุดศูนย์ แบบสุดยอดไปเลยนะคะ และแอปพลิเคชันที่เราสอนนะคะ บอกได้เลยว่าทันสมัยสุดๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook YouTube หรือว่า Google Maps ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่กันที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ ซึ่งเราจะมาสอนกันเรื่องราวเกี่ยวกับการแชทแบบกลุ่มกันบ้างนะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็คงจะอยากคุยกับเพื่อนยกกลุ่มยกแก๊งใช่ไหมคะ แบบคุยกันทีเอาให้รู้เรื่องกันหลายๆคนนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มครอบครัว อ่า ไม่ต้องพูดซ้ำนะคะ เย็นนี้แจ้งได้เลยนะคะ มีเมนูอะไรบ้าง ทุกคนในบ้านทราบโดยทั่วกันกับบ้านพร้อมเพรียงกันมาชิมฝีมือเรานะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างกลุ่มเนี่ยบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ ในยุคนี้กับการสื่อสารกับคนรอบข้างค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ เรียนรู้วิธีการสร้างกลุ่มกันก่อนเลยค่ะ วิธีการสร้างกลุ่มนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้าไปที่หน้าหลักนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปบ้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่รูปคนบวกนะคะ ที่อยู่ที่มุมขวาบนค่ะ อ่าและด้านล่างนะคะ พี่ๆจะเห็นคำว่าสร้างกลุ่มนะคะ หรือว่า create group อยู่นะคะ แตะไปที่ อันนั้นเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้พี่ๆเลือกสมาชิกกลุ่มนะคะ ที่จะเข้านะคะ มีลูกกี่คน มีหลานกี่คน มีใครอยู่บ้านบ้างก็ติ๊ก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 ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าต่อไปค่ะ แล้วเราก็เข้าไปตั้งชื่อกลุ่มนะคะ บ้านสุขสันต์บ้านสุขใจใส่เข้าไปค่ะ สามารถใส่รูปนะคะครอบครัวได้ด้วยนะคะ ในรูปโปรไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าสร้างค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็สามารถที่จะมีกลุ่มแชทครอบครัวเป็นของเราเองที่เกิดจากฝีมือเราเป็นคนสร้างด้วยนะคะ อยากจะบอกเลยว่าลูกหลานก็คงจะเซอร์ไพรส์ค่ะว่าโอ้โห คุณแม่คุณยายสามารถสร้างกลุ่มกลุ่มครอบครัวได้นี่เขาจะต้องภาคภูมิใจเป็นแน่ๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มคุยกันแบบยกกลุ่มยกกลุ่มได้นะคะ แต่สมาชิกแต่ละท่านจะต้องกด ยอมรับเข้าร่วมกลุ่มก่อนนะคะ และในสัปดาห์ที่แล้วนาดาสอนเรื่องการวิดีโอคอลยังจำกันได้ไหมคะ แต่ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราวิดีโอคอลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องกลุ่มนะคะ ก็เลยอยากจะแจ้งพี่ๆว่าในกลุ่มเนี่ยเราก็สามารถวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกันนะคะ พอเราเข้าไปในกลุ่มนะคะ มุมขวาบนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์โทรศัพท์อยู่นะคะ แล้วเราก็กดไปที่รูปโทรศัพท์นั้นนะคะ เขาก็ให้เราเลือกเลยค่ะว่าเราจะโทรหรือว่าวิดีโอคอลแบบเห็นหน้ากันทั้งกลุ่มทั้งก๊วนนะคะ เราก็กดแล้วก็ทำตาม step ขั้นตอนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่อธิบายไว้ในเรื่องวิดีโอคอลเลยค่ะ และฟังก์ชันต่อมานะคะ ที่ณดาจะเล่าให้ฟังนะคะ บอกได้เลยว่ามีประโยชน์ต่อการเมาส์มันกันเป็นกลุ่มค่ะ อันแรกนะคะเขาเรียกว่า mention ค่ะ หรือว่าการกล่าวถึงค่ะ เพราะเนื่องจากในกลุ่มนะคะ มีสมาชิกหลายท่านใช่ไหมคะ ในบทสนทนาบางอันเนี่ยที่เราต้องการส่งหรือพูดเจาะจงกับคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในห้องแชทนั้นโดยเฉพาะเราก็จะใช้วิธีการ mention ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะพิมพ์นะคะ เราจะกดสัญลักษณ์ at sign ค่ะ พอเรากดสัญลักษณ์ at sign นะคะ ระบบจะปรากฏรายชื่อของคนในกลุ่มขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ เราก็แตะไปได้เลยนะคะว่าเราเลือกที่จะคุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ แตะได้หลายรายชื่อเลยนะคะ สมมุติเราแตะไปนะคะ ชื่อคนนั้นเนี่ยจะปรากฏขึ้นมาในระบบ แต่จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะบอกว่า เย็นนี้เดี๋ยวเราไปหาเธอที่บ้านนะ เราไปหาเธอ แต่ในกลุ่มมันมีสิบคน มันจะรู้ไหมคะว่าจะไปหาใครอ่าเพราะฉะนั้นการ mention เนี่ยค่ะทำให้เราเจาะจงมากขึ้นนะคะ ว่าเราจะไปหา สุดา เราก็กด at sign เลือกชื่อเพื่อนที่ชื่อสุดาแล้วค่อยพิมพ์นะคะ แบบนี้ค่ะ ประโยชน์ก็คือจะมีการแจ้งเตือนนะคะ ไปที่เครื่องของคุณสุดาด้วยนะคะ ว่าในกลุ่มนี้มีคน mention หรือว่ากล่าวถึงคุณสุดาอยู่ มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้คุณสุดาเนี่ยรีบเข้ามาอ่าน รีบเข้ามาตอบข้อความที่เราส่งแบบเฉพาะเจาะจงถึงคนนี้ค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า reply นะคะ หรือว่าตอบกลับค่ะ ในบทสนทนาในกลุ่มนะคะ ก็อาจจะมีหลากหลายข้อความใช่ไหมคะ และบางทีเนี่ยเราก็อยากตอบข้อความนี้ แต่ว่ามันเลื่อนขึ้นไปแล้ว ถ้าอยู่ดีๆเราพิมพ์เข้าไป มันก็อาจจะทำให้การสื่อสารผิดพลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อให้เราเฉพาะเจาะจงข้อความที่เราจะตอบค่ะ วิธีการก็คือให้เรากดนะคะ ค้างไปที่ข้อความที่เราต้องการจะตอบนะคะ แล้วเลือกคำว่าตอบกลับหรือว่า reply ค่ะ แล้วเราค่อยพิมพ์ตอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หลานสอบเข้าโรงเรียนสามเสนได้อ่าเราก็กดค้างที่ข้อความนั้น แล้วเราค่อยพิมพ์คำว่าสุดยอดเลย แล้วเราค่อยกดส่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคำว่าสุดยอดเลย มันจะอยู่ใต้ คำที่เราต้องการจะ ตอบแบบเฉพาะเจาะจง พูดง่ายๆว่าจะมีการทวนประโยคให้เราก่อน เพื่อให้การสื่อสารมันชัดเจนมากขึ้น ว่าสิ่งที่เราส่งเนี่ยส่งตอบข้อความไหนแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ และฟังก์ชันสุดท้ายนะคะที่เราให้ฟังนะคะก็คือ announce หรือว่าประกาศค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะมีประโยชน์มากๆนะคะกับเรื่องสำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่กันในกลุ่มนะคะ แล้วเพื่อนๆนัดเจอกันนะคะศุกร์หน้านะคะที่ร้านไก่ทองแจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเข้ามาอ่านไม่ทันไอประโยคนัดหมายเนี่ยมันก็เลื่อนขึ้นไปแล้วทำให้เพื่อนบางคนนะคะพลาดการประกาศข้อความสำคัญอันนี้นะคะ ไลน์เขาก็เลยสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาก็คือฟังก์ชันประกาศนั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆเห็นว่าข้อความไหนนะคะเอ่อเป็นข้อความสำคัญนะคะ ให้เรากดค้างที่ข้อความนั้นนะคะ แล้วก็เลือกเมนูคำว่า announce หรือว่าประกาศค่ะ พอเราเลือกปั๊บนะคะ ข้อความนี้นะคะจะเด้งไปอยู่บนแถบข้างบนสุด เปรียบเสมือนกับการติดบอร์ดประกาศจำได้ไหมคะ สมัยเราทำงานประจำนะคะ ในออฟฟิศก็จะมีบอร์ดประกาศใช่ไหมคะ อะไรสำคัญเราก็จะเอาไปแปะแปะแปะไว้ที่บอร์ดนี้ อันนี้คือเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับเรามีบอร์ดแปะประกาศอยู่ในห้องไลน์กลุ่มนะคะ เห็นว่าอะไรสำคัญก็กดค้าง แล้วก็เลือกประกาศ ข้อความนั้นก็จะขึ้นไปแปะอยู่บนบอร์ด ใครเข้ามาทีหลังก็ไป กดดูนะคะว่าในบอร์ดประกาศมีข้อความสำคัญอะไรบ้าง แล้วถ้าเราประกาศแล้วเหตุการณ์นั้นได้ผ่านไปแล้วเราก็สามารถยกเลิกประกาศได้ด้วยนะคะ วิธีก็คือกดค้างที่ข้อความในประกาศนั้นค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ยกเลิกประกาศ ถ้าเราเลือกยกเลิกประกาศ หมายความว่า ข้อความนี้จะหายไปในทุกเครื่องของคนในกลุ่ม แต่ถ้าเราเลือกคำว่าไม่แสดงอีกนะคะ หรือ don't show again นะคะ มันจะหายไปเฉพาะเครื่องของเรา ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมแล้วกันนะคะ และวิธีการดูนะคะว่ามีใครมาเชิญเราเข้ากลุ่มบ้างไหมอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เราสร้างกลุ่มเชิญคนอื่นแล้ว แล้วมีคนอื่นเชิญเราเข้ากลุ่มบ้างไหมนะนะคะ วิธีการดูก็คือเข้าไปที่หน้าหลักที่เป็นสัญลักษณ์รูปบ้านค่ะ แล้วก็แตะไปที่คำว่ากลุ่มนะคะ ก็จะมีคำว่าสร้างกลุ่ม Open Chat อะไรต่างๆ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีคำว่าเชิญเข้ากลุ่มอยู่ด้วยนะคะ เราก็แตะไปตรงนั้นเลยค่ะ และเราจะเจอกับคำเชิญมากมายของแต่ละกลุ่มนะคะ ที่เชิญเราเข้าไปนะคะ อาจจะมีเพื่อนเก่าศิษย์เก่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ เราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นถ้าเราอยากเข้าร่วมนะคะ เราก็กดคำว่าเข้าร่วม ถ้าเราไม่อยากเข้าร่วม เรากดคำว่าปฏิเสธได้เลยค่ะ พอกดเข้าร่วมแล้วนะคะ เราสามารถที่จะกดเพื่อจะแสดงกลุ่มได้นะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ ว่ามีใครอยู่ในกลุ่มบ้างนะคะ แล้วก็เริ่มพูดคุยกับคนในกลุ่มได้เลย แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเปลี่ยนใจนะคะ ไม่อยากอยู่ในกลุ่มนี้แล้ว เราก็สามารถออกจากกลุ่มได้นะคะ วิธีการก็คือเข้าไปในกลุ่มนั้นนะคะ แล้วแตะไปที่สัญลักษณ์มุมขวาบนที่เป็นเส้นสามเส้นค่ะ พอแตะไปแล้วนะคะ เราจะเจอกับคำว่าออกนะคะ หรือว่า leave group นะคะ เราก็แตะไปที่คำว่าออกค่ะ เพียงเท่านี้เองเราก็จะออกจากกลุ่มแล้วนะคะ และเวลาที่เราออกจากกลุ่มนะคะ ก็จะมีชื่อเราปรากฏด้วยนะคะ ว่าณดาออกจากกลุ่มเรียบร้อยประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าฉันไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนออกจากกลุ่มแล้วอยากเปลี่ยนใจเข้ามาใหม่ ต้องให้คนในกลุ่มเชิญเราเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะออกตัดสินใจดีๆนะคะ ค่ะ และในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปหลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลุ่ม โทรคุยกันแบบยกกลุ่มนะคะ หรือว่าการ mention กล่าวถึงใช่ไหมคะ การ reply ตอบกลับ หรือว่าการติดประกาศข้อความสำคัญหรือว่า announce นะคะ ก็คิดว่าข้อมูลในสัปดาห์นี้น่าจะทำให้พี่ๆคุยกันแบบกลุ่มได้แบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ และในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไร ต้องติดตามกันในช่วงสวใช้แอป เก่งแบบไม่ต้องแอปกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ
โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจกับการใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนให้กับพี่ๆได้เข้าใจเนาะนะครับ วันนี้นะครับแน่นอนผมอยู่กับคุณบอลนะครับจากยังแฮปปี้เช่นเคย สวัสดีคุณบอลครับ
สวัสดีครับอ่าเป็นไงไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะ
อ่านะครับ ทุกครั้งที่มาพบกันนะผมก็มักจะมีคำถามนะครับจากทางบ้านนะมาถามคุณบอลเนาะ
<laughs> ครับ
วันนี้มีคำถามประเด็นหนึ่งครับคุณบอลครับที่เชื่อว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณบอลจะเคยเจอหรือเปล่านะตัวผมเองนะครับแล้วก็คนที่บ้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็จะพบเจอปัญหานี้อยู่บ่อยๆนะครับก็คือว่าพอเราใช้นะครับ
ครับ ครับ
Social Media โดยเฉพาะ ไลน์ เนี่ยนะครับอยู่มาได้สักระยะนะครับ
อืม
แรกๆจะพูดคุยกันนะ
ครับ
ทักแชทพูดคุยพิมพ์แชทหากันแต่หลังๆมาเนี่ยพอเราได้แอดรับเพื่อนเยอะขึ้น พอเรามีโอกาสได้ไปอยู่ใน ไลน์กรุ๊ปเยอะขึ้น เอาได้ว่าเหมือนกับมีคนติดต่อกับเราเยอะขึ้น
ครับ
หลังๆมาไม่ค่อยได้พูดคุยกันละ
อ่า
แต่เป็นแต่จะเป็นส่งอะไรแทนรู้ไหมครับ
ส่งอะไรครับ
ส่งเป็นข้อมูลแบบยาวๆมาแทน
อ๋อ อ่าอ่า
ทุกวันเลยสวัสดีวันจันทร์ถึงอังคารยังเข้าใจนะส่งตอนเช้า
ครับ ครับ
แต่บางทีเนี่ยได้รับเป็นเหมือนกับข้อมูลอะไรกันมาก็ไม่รู้นะเป็นยาวๆถ้าเป็นผมเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอีเมล
อืม ครับ
นะแต่แต่พอไม่ค่อยได้เช็คเมลหลังๆมาจะมารับเป็นไลน์แทน
อ่า
อย่างที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหมครับคุณบอลครับ
เป็นไงบ้าง
อย่างล่าสุดเลยนะขณะนี้ เราได้ค้นพบสูตรรักษาโรคมะเร็งแล้ว
โอ้
เพียงแค่ดื่มมะนาว
ครับ
นับสามแก้วนับดื่มน้ำมะกรูดสองแก้ว
อ่า อ่า
ดื่มน้ำอัญชันห้าแก้วสาธุเก้าเก้าเก้านะครับหายเกลี้ยงเลยนะครับโอ้อย่างตัวผมเองเนี่ยผมเรียนวิทยาศาสตร์มาเนาะก็จะมีความระมัดระวังกับข้อมูลอยู่
อืม
แต่ไปส่งไปหาคุณแม่ไง
ครับ
คุณแม่ผมเห็นแล้วแบบดีใจมากเลยเป็นห่วงลูกใช่เป็นห่วงลูกส่งมาหาผมกินมะนาวเยอะๆนะ <laughs> กินมะกรูดเยอะๆนะกินน้ำอัญชันเยอะๆนะมันช่วยต่อต้านโรคมะเร็ง
เออ
นะครับโอ้โหเป็นอันว่าแม่ผมได้รับข้อมูลเสร็จก็ส่งไปหาคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ คุณบอลได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้างหรือเปล่า
อ๋อ
มันเป็นยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อ่ะต้องต้องบอกงี้นะครับโดยพี่ๆวัยเก๋าเนี่ยจะจะมีกลุ่มกันเยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ในกลุ่มก็จะมีเพื่อนที่หลากหลายจะมีเพื่อนในอดีตเพื่อนที่แบบเรียนมาหลายๆรุ่นทีนี้ก็จะมีเรียกว่าพรรคพวกที่ชอบส่ง
หลายรุ่นมา
อ่าแล้วก็รวมถึงการส่งต่อ
ครับผม
คือทีเนี้ยต้องต้องมองในในด้านดีก่อนคือสำหรับคนที่ส่งเนี่ยก็อาจจะ อยากอยากให้หวังหวังดีอ่ะสมมุติว่าเขารู้สึกรู้สึกดีกับอ่าเฮ้ยอันเนี้ยแบบเหมือนกับสุขภาพจะดีขึ้นนะถ้าทำแบบนี้ก็เลยส่งต่อโดยเฉพาะเรื่องประเด็นสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้มากนิดนึงว่า
หวังดีไหม กับเรา ครับ ครับผม
ว่ามันถูกต้องไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าพอเห็นแล้วตื่นเต้นก็เลยอยากส่งให้เพื่อน
ครับ
อันนี้ก็มีที่แบบส่งส่งส่งกันมาแล้วก็กลายเป็นว่าเออมันไม่ถูกต้องก็มีเยอะแยะ
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวัง
ครับ
แต่ทีนี้มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือส่งอย่างเดียวเลยคืออะไรมาไม่รู้
ไม่อ่าน
ส่ง
<laughs> มีหน้าที่ส่งอย่างเดียวเลย
ส่งอย่างเดียวเลยของของผมมีอย่างนี้ไปเข้าในกลุ่มรุ่นพี่ที่เรียนด้วยกันอ่ะอ่าก็จะมีแบบคนเป็นร้อยเลยนะครับที่นั่นอ่ะแล้วทุกวันเนี่ยจะมีพี่คนหนึ่งเนี่ยส่ง
อ๋อ
ส่งข้อความมาแบบประมาณเป็น สิบถึงยี่สิบ ข้อความนะหลายๆอันเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งมีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเข้าไปถามว่าพี่ครับที่พี่ส่งมาพี่ได้อ่านบ้างหรือเปล่า <laughs> หรือพี่ส่งอย่างเดียวพี่ส่งต่ออย่างเดียวครับ
ครับ
แล้วแล้วผมก็รอดูนะว่าแบบพี่เขาจะพี่จะมาตอบยังไงพี่เขาจะมาตอบยังไงครับรอดูไว้ทั้งวันหนึ่งไม่มาตอบ
เขาตอบไหม เงียบ
พอถึงตอนค่ำเท่านั้นนะปุ๊บ พี่ก็ส่งข้อความอีก
<laughs> ผมก็มีผมก็มี คือคือ เหมือนเขาอยู่ไม่ได้อ่านเนี่ย
ไม่ได้อ่าน
เขาจะส่งอย่างเดียว
ใช่
ใช่ใช่ใช่มันยังไงครับ
จะมีจะมีกลุ่มนี้เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เราต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงในแง่ที่เราไปอยู่ในเหมือนเหมือนกับ
ผม
สังคมเดียวกันเนาะอ่าในในกลุ่มไลน์ในห้องไลน์ต่างๆก็เหมือนเราเราอยู่ในห้องเดียวกันในสังคมเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงในแง่ของมารยาทในการใช้สังคมเนี่ยก็คิดว่าอะไรที่มากเกินไป
ครับ
อาจจะเป็นที่รำคาญของเพื่อนบางคนก็ได้
อ่า
ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราต้องการแจ้งข่าวในห้องนั้นๆ
ในห้องนั้น
อ่าสมมติว่ามันมีเยอะมากเลยวันนี้ก็แบบส่งเข้ามา สิบยี่สิบ อันอีกพรุ่งนี้ก็ส่งมา สิบยี่สิบ อันจนกระทั่งมันเยอะแล้วก็บางคนมีปัญหาเครื่องเต็ม <laughs> ใช่ไหมเขาก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดว่าส่งอะไรมาเยอะแยะแล้วทำไมเครื่องฉันเต็ม
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
ฉันก็แก้ปัญหาเรื่องเครื่องเต็มไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้รู้สึกหงุดหงิดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมารยาทเราก็ต้องดูว่าในห้องนั้นๆเนี่ย
ครับ
เขาคุยเรื่องอะไรเรื่องที่ส่งไปเป็นประโยชน์
กับเขาไหม
กับเพื่อนๆไหมอันนี้ก็ก็จะเป็นการเล่น Social Media ที่ดีนะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นที่เมื่อกี้พูดถึงว่าข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยแล้วส่งต่อไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผิด อ่าอันเนี้ย
อ่าใช่เรามีวิธีเช็คยังไงว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยถูกหรือหรือไม่ถูกหรือยังไงครับ
ถูกหรือไม่ถูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเวลาข้อมูลส่งมาเราต้องคิดดูก่อนอะไรที่ดีเกินไป อะไรที่ดีเกินจริงเนี่ยให้คิดดูก่อนว่ามันไม่จริง
มันยังไม่จริง
เออเพราะมันไม่น่าจะมีอย่างนั้นคือมันเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า too good to be true ก็คือแบบ
ถูกผิดถูกผิดถูก
too good to be true ก็คือ <laughs> มันดีเกินที่มันจะเป็นจริง
อ๋อ
อ่า
ดีเกินไป
เช่นแบบว่าเออแบบ อันนี้นะคุณได้คูปองอ่าพิเศษ
อ่าใช่ใช่ผมเจอบ่อย
จากห้างนู้นห้างนี้โชคดีมากเลยคุณได้รับรางวัลที่หนึ่งซึ่งต้องให้ข้อมูลอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ให้คิดไว้ก่อนว่ามันไม่น่าจะมีแบบนั้นไหมมันไม่น่าจะโชคดีขนาดนั้นไหมลองคิดดูว่าในชีวิตเราเนี่ย เราแบบซื้อหวยกี่ครั้งถูกบ้างไหม <laughs> ไอโอกาสที่จะมาถูกแบบเนี้ย มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ง่ายๆแน่นอนนะครับมันก็ต้องมีเรื่องราวที่เขาต้องการเอาประโยชน์อะไรจากเรา
ไม่ได้ง่าย ครับผม อือฮึ
ให้คิดตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองครับสิ่งที่ส่งเข้ามาเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องการข้อมูลส่วนตัวเราไหม
ครับ
อ่าอาจจะอาจจะให้ข้อมูลที่ผิดไหมซึ่งก็จะมีปัญหาได้ อันนี้เราก็ให้ระมัดระวังตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณน้าเคยส่งอะไรให้ใครบ้างไหมฮะ
ตอนแรกส่งแต่หลังๆมาผมรู้สึกว่าคนส่งเขาส่งมาเยอะ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่ค่อยโอเค
อืม
ถ้าภาษาเข้าใจคือเรารำคาญ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนที่เราเคยมีนิสัยการส่งต่อแบบนี้คนอื่นจะรู้สึกแบบนี้กับเราหรือเปล่าพอรู้สึกแบบนี้ไปปุ๊บก็ไม่ส่งหาใครละ
ครับ ครับ
ผมจะเป็นแบบนี้
จริงๆเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับเพราะว่าจริงการไม่ส่ง อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าอ่าหยุดที่เราก็คือแบบเราเราก็เหมือนกับเขาส่งมาอันนี้เป็นประโยชน์เราเซฟเก็บไว้
ครับ
ใช่ไหมครับอันที่จะส่งไปให้พิจารณาพิจารณาคิดนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ส่งไปนี้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไหมถ้ายังไม่อย่างเงี้ยก็ยังยังไม่จำเป็นคือโดยโดยเฉพาะปัจจุบันนี้จะมีเรื่องความคิดเห็นกันเยอะ
ครับผม
นะครับความคิดเห็นกับข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่แยกกันแตกต่างกันความคิดเห็นเนี่ยมันเยอะมากแล้วรวมถึงว่าคนที่พยายามจะสร้างภาพสร้างข่าวต่างๆเพื่อให้เราคิดเห็นไปในทางที่เขาชักจูงไปเนี่ยมันก็มีเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยเรารับสื่อกันเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาในการที่เราจะดูในแต่ละสื่อด้วย
ครับ
นะครับนอกจากจะไปแบบไม่ส่งต่อไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็คือมีการปกป้องตัวเอง
ครับ
แล้วผมอยากจะแนะนำว่าวันๆหนึ่งเราก็ไม่ควรจะรับสื่อมากเกินไป
ครับผม
บางคนอ่านแบบอ่านแล้ว ต่อเนื่องเป็นไงใช่ไหม
จิตตกอีก เศร้าอีกคิดมากอีกกังวลอีก
เออก็จะมีปัญหาสุขภาพจิตตามมา
ครับ
หลายๆอันที่ส่งมากลายเป็นว่าเราดูแล้วเราเครียด คือผมเคยเจอนะพี่ๆที่แบบมาแบบว่าเออน้องบอลเดี๋ยวนี้พี่ไม่พี่ไม่เปิดอ่านแล้วนะไลน์เอาทำไมครับพี่ พี่เครียดมากเลยบอกพี่เครียดเรื่องอะไรครับ
อ่านแล้วเครียด
เพราะพี่ก็ไปอ่านเนี่ยแล้วก็จะมีข่าวส่งมาเรื่อยๆนะแล้วพี่ก็รู้สึกเครียดพอเครียดปุ๊บพี่ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่
ไม่อยากจะเล่นโซเชียล
ไม่อยากทำอะไรแล้วใช่ก็เลยก็เลยคุยกับเขาว่าแบบว่าพี่ครับจริงๆแล้วตรงเนี้ย เราสามารถเลือกจะรับหรือไม่รับก็ได้
เราเลือกได้
อยู่ที่เราคือไม่ใช่ว่าทุกข้อความที่ส่งมาเราจะ
เราต้องอ่านอืมอืม
ต้องเปิดอ่านหมด อ่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราสามารถเลือกได้ว่าอะไรที่เหมาะกับเรา ให้เราเลือกแต่เรื่องดีๆเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับรวมถึงการส่งเนี่ยก็ส่งแต่เรื่องที่ดีๆเรื่องเป็นประโยชน์ใช่ไหม
ครับผม
อ่ามีมีข้อความอ่าของนักปราชญ์ข้อความอะไรที่มันดีๆที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย
อ่านแล้วจะลงใจอ่านแล้วคนรับแล้วรู้สึกดูดูโอเค
ดีจังเลย หนังสือนี้ดีจังเลยอะไรเงี้ย
รู้สึกดี ครับผม
ส่งไปได้เลยนะครับเพราะว่ายิ่งส่งตรงเนี้ยมันก็มันก็ได้บุญไปด้วยอาจจะได้ให้คนอื่นแต่ แต่ต้องมีแต่นะครับ <laughs> แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเราส่งมากไปไหม
ครับผม
อย่างที่บอกนะครับอะไรที่มากไป ก็ไม่ดี
ครับ
อะไรน้อยไปก็ไม่ดี
ครับ
น้อยไปคือแบบโอเคไม่เคยติดต่อใครเลยก็ติดต่อบ้าง
ครับผม
มากไปคือส่งตลอดเลยนะครับก็ต้องดูว่าเขา ต้องการรับสื่อเราแค่ไหนอ่าสมมุติว่ามีห้องแบบครอบครัวลูกหลานเนี้ย
อือฮึ
เออเขาเขาก็คงไม่ได้อยากได้ข้อความแบบที่เราคุยกับเพื่อนๆ
อ่าฮะ
เอ่อวัยเก่าด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ต้องก็ต้องการแบบแค่ส่งสติ๊กเกอร์ทักทายส่งรูปภาพเฮฮาแค่นี้พอแล้ว นะครับแต่สำหรับเพื่อนที่แบบว่าเป็นสายข้อมูลด้วยกันอ่ะอันเนี้ยเราแชร์กันได้ส่งไปโดยตรงเลยก็ได้
ครับ
คุยกันแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์กว่า
ครับ
นะครับก็อยากจะให้ระมัดระวัง ระมัดระวังในเรื่องของการรับสื่อแล้วก็การส่งสื่อตรงนี้ออกไปแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่ก็จะฝากไว้ประมาณนี้
โอเคนะครับก็เราอยู่ในสังคมแห่งการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลานะครับก็อย่างน้อยวันนี้นะครับคุณบอลก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับข้อมูลนะครับควรจะเชื่อข้อมูลแบบไหนดีนะครับเกี่ยวกับการพิจารณาในการส่งต่อข้อมูลเราควรจะส่งต่อข้อมูลแบบไหนดีนะครับสู่ใครดีนะครับเชื่อว่าพี่ๆน่าจะไขข้อข้องใจได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ